จ่านุเป็นไงครับจ่านุ
มันบ่ติดตั้งแต่ตะวาแล้วเนี่ย
มันเป็นจะไดอากาศอะ
เปลี่ยนสายคลัตช์น้ำมันได้ บ่ติดนี่
บ่ใจ้ว่ะ
เปลี่ยน
เฮาบ่มีอย่างเงี้ยวะ
มันฮั่วกันเลยต้องเปลี่ยนเนาะ
เอา อากาศ เอา อากาศ มึงเหม่อวะนะ
บ่เหม่อ
ฮะ
บ่เหม่อ
บ่ได้นอนมากี่คืนละ
สอง
เอาละ กูว่าละอาการมึงเกิดแล้วแหละ แล้วพ่อมึงรู้ยังรถไม่ดีเนี่ย
บอกไปแล้ว
เอาละมึงอะ
ทำไมกินง่อมก็บ่าย
มึงง่อมมานะ ฮะ
หน่อยหนึ่ง
ว่าหน่อยหนึ่ง <laughs> บ้า <laughs> อิดใจเลย เอา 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 แล้วมันไปเกี่ยวกับแหนมเนี่ย
เพียงแหนมมันมีรถบ่ติดเนาะ
เอามา แหนมมันมีรถบ่ติดมา จ่านุอาการหนักแล้วครับพี่น้องครับ
น้ำมันแก
เอาละ เอาละ ไปใหญ่แล้วครับ ไปใหญ่แล้ว เอา เอา จ่านุ เอา
เอา โอ้ หกลูก
มันไม่ได้
บ่ติดไปเลยนี่
มันเป็นจะได้ เอา อากาศอะ
ใส่สายคลัตช์ไปไหนนี่
สายคลัตช์ที่ไหน
นี่ นี่ นี่
เจนี่ นี่
นี่ นี่
บ่ใจ้แล้วที่มันบ่ติดสายคลัตช์นี่นะ
เออ
เอาละมึงอะ จะได้เนี่ย
เผา
ฮะ บ่ใจ้กา <laughs> เจ้าเผาเลยนี่
เราสบายแล้วเนี่ย
ไอ้อยากไปแขวนหลังเนี่ย บ่จ่านุมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ล่อแมะเลยครับ มะไฟ กี่เม็ดเนี่ย
ของฮ้อน
3 เม็ดมาเลย เล่นของฮ้อนครับเนี่ย โอ้โห มะไฟ โอ้ กูถึงว่า มึงอาการเกิดเนี่ย บ่ได้นอน 2 คืนเพราะมะไฟนี่หว่า
เออ
โอ้ แล้วไหวไหมเนี่ย มาเดี๋ยวนี้
กินข้าวอิ่มแล้วจะนอนเลย
ฮะ
จะนอนแล้ว
ว่านอนได้แล้ว
นอนได้แล้ว
กินข้าวกันยัง
ลาบไก่
ว่า อ้าว แล้วพออากาศโน้นเป็นจะได้ เขาไม่รู้เรื่องนะ จ่านุ
ต้องไป ต้องเข้าศูนย์ละ
เข้าศูนย์เลยวะ
เข้าศูนย์
โอ้โห เอาเข้ามาหมดแล้ว
บูประกันจะเคลมมาเคลม
มึงอย่าหกนะ มึงอย่าหกนะ มึงอย่าหก มึงอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง มึงอย่าวิ่ง มึงอย่าวิ่ง
ปีเตอร์ บ่ไหวละ
ฮะ
บ่ไหวละ
มึงอย่าวิ่งนะ มึงอย่าวิ่งนะ มึงนิ่งๆ หน่อยนะ
รุ่นนี้ปล่อยได้แบบ ปล่อยง่ายสุดก็ปล่อยได้รุ่นเนี้ย
เออ แล้วอะไรเนี่ยลูก
เนี่ยปล่อยครับ
โอ้ จ่านุ สี่บ่ทะลอกมานะ
มีลงมีแตกครับผม
มันไม่แตกว่ะ อ๋อ แล้วมึงเปิดไฟฉายเนี่ยยังมามืดเลยนะ
ผ่านอะไรแก
เอามาแจ้งหรือแจ้งลื่นมาหันเหรอมะ โอ้ บ่าเอ้ย
สแกน
ฮะ
สแกนบอก
โอ้ บ่าแล้วอยู่นะ บ่ได้นอน แล้วมึงอยู่ดงไผ่อยู่นะ มาเดี๋ยวนี้
ไปอยู่ป่าอ้อแล้ว
ไปอยู่ป่าอ้อละ รุ่นนี้ใจหลอดไปนะ
กินเลย
กินเลยวะ โอ้โห รอคนคุณพงพงแล้วจ่านุกู
ระวังบิดเด้อ
แล้วมึงบิดเด้อ มึงบิดเด้อ
ปวดท้องเสียแล้ว
ว่ะ เอาล็อกรถละ กระจกฝั่งพุ้นบอกขึ้นว่ะ
รีโมทหันหมด
รีโมทหันหมดแล้ว <laughs> บ้าเอ้ย อะไรวะจ่านุ โอ้ บ้าเฮ้ย กูว่าวันนั้นหันดีๆ อยู่อะ วันนี้เปลี่ยนไปละ เอา เอา ขึ้นรถมา เอา ให้อย่างนั้นจะไปงัดอย่างไร เอา เปิดไฟมา เอา
เก็บกระเป๋า
เอา เก็บกระเป๋า เอา กระเป๋าแกนี่ยังอยู่บ่แล้ว เอา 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 มึงเอา เอา เวอร์แล้วกูว่า เอา เอา อย่างกุญแจ กุญแจนี่บ่ นี่บ่ติดอะ
เออ
เอา เอา บ่เอากุญแจ มารถมาให้บ่
เอาเด้อ
เอาแล้วครับ งานเข้าจ่านุแล้วครับ เอา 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 ไปเป็นจ่าเป็นเอมอะ โอ้ โอ้ เอาแล้วครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ จ่านุครับ